รัฐเล็ก หมายเลข 23 พื้นที่เก็บขยะกัมมันตรังสีแห่งสหพันธ์รัฐ ชื่ออิงคือ RUST แปลออกมากลายเป็นสนิมก็เลยเอาชื่ออิงดีกว่า ผู้เก็บกู้โจลี่ ฉันจะเก็บมันได้หรือเปล่า นาฬิกาวิญญาณมันสั่นแล้ว เศษขยะที่ริปเปอร์ฝั่งตะวันออกมันมีค่ามาก ยานทิ้งขยะหมายเลข 1327 ฉันเลือกแก ไอ้สารเลวโจ แกคิดจะมาแย่งอาร์ติแฟกต์กับพวกเราอีกแล้วสินะ หือ เจ้าอ้วนเหรอผู้เก็บกู้ เฮ้ ไอ้อ้วน แย่แล้วไม่อยากไปยุ่งกับพวกมันเลย ยานใกล้จะออกไปแล้ว เฮ้ไอ้อ้วน ในธุระของพวกเรา พวกเรามาแข่งกัน ว่าใครจะเร็วกว่ากัน ยาคู ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้อ้วน แกควรจะไปลดน้ำหนักก่อนดีกว่านะ เจ็บโว้ย ไอ้เวร พวกแกฆ่ามันซะ ลูกพี่ ไอ้เวรนั่นมันเข้าไปในควัน หยุด ไอ้เจ้านั่น มันสนใจเงินมากกว่าชีวิตของมัน พระเจ้าถ้าท่านกำลังมองอยู่ดูอยู่ ขอให้สายฟ้าผ่ามันให้ตาย